สำหรับการ channel นะ วันนี้ผมจะมา แบบ มาสอน เอ้ย มาแจก แจก แจก map นะ นี่นะครับ แจก seed เออ seed นั่นผมจะให้ไว้ใต้ล่าง description นะ กดเข้าไปเลย รอแป๊บ รอแป๊บนะครับ อาจจะไหมวะ รอก่อน รอแป๊บเดียวนะเสร็จแล้ว นี่นะครับจะมาแจกคือ seed นี้ seed หายากครับผม เป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ พอเกิดปั๊บก็อยู่ในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ปุ๊บเลย สุดยอด เฟี้ยวครับเฟี้ยวเฟี้ยว my god เออร้อนมากว่ะ รอก่อนนะ เครื่องผมกาก มาก โอ้ my god น้ำก็ลึกอ่ะ อ่า ถ้าไม่กลางตายก็ได้นะ นี่นะครับวันนี้เราจะมา ให้ดู มาแจกนะครับ แจกซีด หายาก หากยาก โอเคน้อยโอ้ยเจ้าจงตายซะ my god เฮ้ยทำไมมันทนมันต้องอึด ทอดวะ ก็ดูเลยเจ้าแกะนะ นี่เนี่ยเราจะมาให้ดูนี่นะ ดูเลยเนอะเป็นซีหายากโคตร นี่ผมต้องไปซื้อหอมันเนี่ย แต่เจอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ อ่าขอถ้า ไม่ลงคลิปนานต้องขออภัยด้วย พอดีว่าแม่คลิปเนี่ย สองสามเดือนอะพอดี ไม่ว่างมากๆสอบครับผม ที่ผมสอบนะครับ ก็คือโคตรไม่ว่างอะ ยังไม่ถึงเดือนอ่ะอ่า ผมไม่ได้ขี้เกียจนะแต่ว่า ไม่ว่างเออ ต้องขออภัยต้องรู้ด้วยนะว่า ว่าไม่ได้ลงคลิปวันนี้เราจะมาลงให้ดู ครับจะมาแจกฟรีแล้ว เฮ้ย ผมทุบไปทำไมเนี่ย ถ้ายังไม่สูงนะครับผม อ่าครับนี่ครับ นี่เฟียวหัวครับผม อันนี้ผมจะเก็บไปแล้วนะ เนี่ยคุณมาเก็บได้เป็นกล่อง ครับผมเก็บไปแล้วก็ได้เหล็กได้กล่องอะไรพวกนี้นะ ผมนี่ลงโคตรสวย ครับ เพื่อตัว มัน นี่จังหวะ อันนี้เราเข้าไปเลย มาสำรวจบ้านในมิเซีย เฮ้ย อ่า คลิปไปเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ แจ้งคลิปใหม่ด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่น เอออย่าเล่นซีนนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไม่ได้ ต่อ description นะไม่ใช่ลิงก์ดิ ชื่อ เป็นหมายเลขนะครับ อ่าใครไม่รู้ก็ไปดูกันนะ นะครับ อ่าไปแล้วฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ในช่อง น้องครุงเพื่อนผมคนเดิมนะ น้องครุง บ๊ายบายนะ